สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM นะครับ เป็นตัวช่วยใหม่สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนผ่านโครงการคนละครึ่งไม่ผ่านนะครับทำยังไงกันบ้างลองมาดูกัน อันดับแรกนะครับ ก็ให้ มาค้นหา ตู้ ATM ผ่าน Google Map ก่อนนะครับ แต่ถ้าว่าเราไปยืนอยู่ที่ตู้ ATM แล้วนะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยคือ เลือกเมนูยืนยันตัวตนที่หน้าตู้ ATM นะครับ โดยกดปุ่มยืนยันตัวตนข้างหน้าตู้นั้นได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ก็มาดูว่า มันก็จะแสดงบอกว่า ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดข้างหน้า ก็ให้เรากดรับรอง รับทราบไปเลย จากนั้น ก็จะเป็นการ ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตนนะครับ ตรงนี้ เราก็กดยินยอมที่หน้าตู้ไปได้เลย จากนั้นก็ให้เราทำการเสียบบัตรประชาชน นะครับ เข้าไปที่ตู้ ATM เพื่อให้ระบบทำการตรวจสอบ จากนั้นเมื่อระบบตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ คืนบัตรประชาชนออกมานะครับ จากนั้นเราเก็บบัตรประชาชนของเราไว้ แล้วก็ไปดำเนินการต่อในแอปเป๋าตังนะฮะ